สวัสดีค่ะ พบกับปามในรายการ HANGOut Presented by HIPKINGDOM ค่ะ และตอนนี้ปามยืนอยู่กันหน้าร้าน Monkey Club จังหวัดเจียงใหม่เจ้า วันนี้เขามีปาร์ตี้สุดมันสุดจี๊ดกับ Pirate of the Monkey Party นั่นเองค่ะ จัดขึ้นโดย REDioactive นะคะ
Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Mami, mami, mami.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้จัดการร้าน Monkey Club นั่นเองค่ะ พี่แอมนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะทำไมใครๆก็ต้องอะไรก็ Monkey Club Monkey Club อันดับหนึ่งของเชียงใหม่เลยนะ
เป็นอันดับหนึ่งหรือเปล่านี่เราไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราพยายามทำให้กับลูกค้าก็คือเรื่องของการบริการเราก็จะเน้นความเป็นกันเองนะคะ ที่เรามีให้กับลูกค้า
ค่ะ
เรื่องของสถานที่ที่อยากให้ลูกค้าเข้ามาถึง แล้วก็สัมผัสได้ว่าเราตั้งใจทำให้ แล้วก็เรื่องของงาน entertain ที่เรามีวงดนตรีเล่นทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในถึง หก วงด้วยกันต่อวันหนึ่งนะคะ
อยากให้พี่แอมลองพูดถึงในส่วนของคอนเซปต์เกี่ยวกับงานนี้ค่ะ Pirate of the Monkey Party ว่ามีที่มาที่ไปยังไงเอ่ย
คอนเซปต์วันนี้ก็คือเราอยากจัดปาร์ตี้นะคะ ปาร์ตี้สนุกสนุกขึ้นมาสักปาร์ตี้หนึ่งแล้วก็เลยเอาเรื่องของการจำลองเอาเรือ
ค่ะ
Black Pearl มาอยู่ที่ Monkey Club มาล่าความสนุก
ค่ะ สมมติว่าวันนี้ไปล่าสมบัติกับเรากัน แล้วไปเจอหีบสมบัติใบหนึ่งพี่แอมคิดว่าเปิดมาจะเป็นอะไรเอ่ย
ให้มีรอยยิ้มเยอะๆสนุกสนาน
โอ้โห
จะได้เหมือนกับที่ทุกคนเวลาเดินเข้ามาที่ Monkey Club แล้วเจอแต่ความสนุกสนานกลับไปกันแล้วกันค่ะ
ไปดูกันซิว่าสมบัติที่พี่แอมพูดจะมีในงานมากน้อยขนาดไหน วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แอมมากค่ะ ขอบคุณค่ะ และเมื่อเราเดินมาบริเวณด้านหน้างานค่ะ ก็จะเจอกับบูธเกมต่างๆ ไว้ให้กับผู้ที่มาปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้ได้มาร่วมสนุกกันนั่นเอง ชื่อบูธอะไรเอ่ย
เป็นเกมเนี่ยค่ะหมุนวงล้อ
หมุนวงล้อ
ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าเราได้เป็นโจรสลัดจริง ๆ ขึ้นมาในวันนี้ ไปปล้นอะไรดี
ปล้นผู้หญิงครับ
ปล้นเหล้าก็แล้วกัน
สวัสดีไหมครับปล้นหัวใจพิธีกรปล้นหัวใจพิธีกรเนี่ยเนาะ
นั่นไง ก็เล่นกันทั้งคืนแล้วอะ
Rumba, sí, ella quiere su rumba. ¿Cómo? Rumba, sí, ella quiere su rumba. ¿Cómo? Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner a gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมค่ะที่ค่ำคืนนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะคุณจะได้มาเจอกับดาราดังนะคะมิสเตอร์แจ็คสเปโร่นั่นเองค่ะ
กัปตันแจ็คสเปโร่
เป็นกัปตันแจ็คสเปโร่วันนี้จะพาออกไปปล้นที่ไหน เดี๋ยวมาดูกันได้ที่มุมนี้นั่นเองนะคะ
To the music of the moment, people dance and sing. We just one big family. And it's our God for singing right to
และตอนนี้ก็ถึงเวลาของ Room Thirty-Nine ที่จะมามอบความสุขให้กับพี่น้องชาว Monkey Club แล้วค่ะ เย้สุดยอด
เธอสูงเกินจะไป และเธอคงไม่สนใจในคนข้าง
Give you that butter, you feeling your soul. My heart beats like a drum, can you hear it?
Well, let me hear the people say.
I know you want this, don't front, que, que, que pasa? Diga cuál es la cosa. Ven aquí, let's get closer and closer.
วันนี้ถ้าสมมติว่าได้เป็นโจรสลัดไปปล้นอะไรดี
ปล้นความรักแล้วกันครับ
ปล้นหัวใจคนแถวนี้ละกัน
ขอใจหนุ่มๆ หน้าตาดีแถวนี้แล้วกันค่ะ
ละลายกันเป็นแถวนะคะเดี๋ยวเรามีในส่วนของเว็บไซต์ที่น่าสนใจตัวนี้ เว็บไซต์ hipkingdom dot com นั่นเองค่ะ จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ปาร์ตี้ศิลปิน รวมไปถึงกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะคะยังไง อัปเดตกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฝากไว้ด้วยนะคะ
I want your ugly, I want your disease. I want your everything as long as it's free. I want your love. Love, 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 I want your love.
และตอนนี้มันอยู่กับมาสคีเทียค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามีในส่วนของอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจให้อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ นั่นก็คือ hipkingdom dot com นั่นเองค่ะ ไปดูกันได้เลยว่าจะมีปาร์ตี้ที่ไหนศิลปินนะคะ เป็นใครบ้างไปเล่นกันที่ร้านไหน เดี๋ยวถามมัสคีเทียกันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างเอ่ยกับ การที่เรามีอีกหนึ่งเว็บไซต์ดีๆ แบบนี้ค่ะ
รู้สึกดีนะครับที่มีเว็บไซต์ที่เราชาววัยรุ่น
ค่ะ
หรือไม่วัยรุ่นก็ได้นะฮะเข้าไปอัปเดตข้อมูลว่าอยากจะดูคอนเสิร์ตจะมีใครมาเล่นที่ไหนวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ
ไม่ต้องทุกข์ ต้องเจ็บช้ำ ลองตัวดูก่อนดี ก่อนเธอจะพูดออกไป
ถามนิดนึงแล้วกันว่าตอนนี้มันมีอะไรอัปเดตบ้างเกี่ยวกับงานที่น่าสนใจมีอะไรมาฝากไหมคะ
ล่าสุดที่เราเพิ่งปล่อยอ่าปล่อยไปได้สักพักแล้วก็คือเพลงเพลงไกลนะครับเร็วๆนี้
ค่ะ ค่ะ
จะมีซิงเกิลใหม่ครับ
สมมุติว่าวันนี้ไปถูกหวยมาได้เรือโจรสลัดมาลำหนึ่งตั้งชื่อเรือว่าอะไรดี
Pirate of Musketeer
โอ้โห มาเต็มมาเต็ม ก่อนจะลากันไป อยากให้ฝากถึงแฟนๆกันนิดนึงเกี่ยวกับการเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบ
สำหรับนักเที่ยวทั้งหลายนะฮะที่ชอบไปปาร์ตี้หรือว่านำพายานพาหนะส่วนตัวไปนะฮะอุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการเมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วขับรถนะฮะ
ที่อยากจะบอกก็เนื่องด้วยว่าบางทีเวลาที่เราเมามากๆเนี่ย
ค่ะ
ตาที่เราเห็นเป็นไฟเขียวนะแต่คือมัน
ค่ะ
delay ฮะจริงๆมันเป็นไฟแดงแล้วเราก็ฝ่าไป
ใช่
ที่เห็นฝ่าไฟแดงแล้วรถชนเนี่ยส่วนใหญ่เมาทั้งนั้นก็เป็นห่วง
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับวง Musketeers ที่วันนี้เขามามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่รวมไปถึงที่นี่ด้วยกับ Monkey Club นั่นเองค่ะ
Every time they turn the lights down, just wanna go that extra mile for you. Public display of affection.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับปาร์ตี้สุดฮิต Pirate of the Monkey Party ที่ปัมพามาในวันนี้ค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกสุดเหวี่ยงกันอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ แต่เพื่อนๆคนไหนที่พลาดไปไม่ต้องเสียดายนะ ไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้เลยค่ะ ที่เว็บไซต์ hipkingdom dot com นั่นเองค่ะ ส่วนเทปหน้า Hangout Presented by HIPKINGDOM ของเราจะพาเพื่อนๆไปสนุกกันที่ไหนต่อ ติดตามชมกันได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไวมัน ดอท คอม นั่นเองค่ะสำหรับเวลาของปัมในวันนี้หมดลงแล้ว เดี๋ยวปัมต้องไปสนุกกันด้านในต่อ แล้วอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ เมาไม่ขับกับแท็กซี่ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ เอออันนี้ยกมาจอผม
วันนี้มาเที่ยวกันปาร์ตี้โจรสลัดถ้าได้เป็นจริงๆ ไปปล้นอะไรดี
ปล้นอะไรดีล่ะช่วงนี้เขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีอะเนาะขอขอปล้นแบงค์แล้วกันนะ ไปด้วยกันไหมล่ะ
เอามาแบ่งกันด้วย